พากันมาตากอากาศ Fika. เรือไผเรือมัน พาครอบครัวมากินอาหารในเรือ มาปิ้งมาย่าง คือนะ โอ้ย บรรยากาศสบายสบาย ลมพัดตึงตึง พี่น้องค่ะ อีกฝั่ง ทางพี้ กว้าง พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆ นำกัน ป่นปลา ป่นแห้ง ป่นปลาซาบะ ใส่บักถั่ว กินนำกันเด้อจ้า ลวกบักบวบ ย่างไก่ ย่างไก่เป็นตัว มาแซ่บๆ นำกันจ้า กินนำกันเด้อจ้าเด้อ เจ้าได้หยังกินข้าวเนาะ มากินนำข่อยเด้อ กินข้าวเที่ยง มันกินข้าวเที่ยงอยู่ในเรือจ้ะ แซ่บๆ จวดๆ
Jaha, ska de gå och bada? Och sen de ska barbecue.
หวานหวาน หมากบวบ บวบฝรั่ง มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียว ข้าวเจ้าหุงมันเหลือก็เลยเอามานำ เลยบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว
Just det, jag ska fixa den där jävla luckan här borta.
เรื่องไปเรื่องมา <laughs> เลือกอะไร คลื่นน้ำมันพัด มีเรื่องเล่าพี่น้อง สวีเดนนี่ละจ้า ฝากเตือนทุกคนด้วยนะคะ เขาไปซื้อของในอินเทอร์เน็ต กลุ่มมิจฉาชีพก็หลายหลาย เขาไปเบิ่ง มีอยู่ผัวเมียคู่หนึ่ง เรื่องมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง สามีข่อยนั่นเพิ่นเอารถตู้ รถนอนเนาะ เขาเอิ้นรถนอนบ้านนี้ แต่บ้านนี้เพิ่นเอิ้น husvagn เพิ่นเอาลงในอินเทอร์เน็ตขาย มันมีคนไปก๊อปปี้ พวกมิจฉาชีพมันไปก๊อปปี้ มันก็ไปขาย ลงขาย ให้คนเชื่อ บอกในราคาถูกๆ มันก็บอกให้เขาเจ้าโอนเงินมาให้มันก่อน เขาก็ว่า เอ้า รถบ้านมันคือสิถูกแท้ ราคา 10,000 โครน สองสามีภรรยาคู่นี่ เพิ่นก็โอนเงินให้เขา มิจฉาชีพมันบอกว่าโอนเงินมันแล้ว มันบอกว่า เพิ่นคุยกับเขาเมื่อวาน เหตุเกิดเมื่อวาน ไปเอารถได้เลย ถ้าไม่อยู่บ้านก็คือเอาออก ลากรถออกไปเลยว่าซั่น บ่มีปัญหาว่าซั่น สองสามีภรรยาเขาก็มาซะแล้วมื้อวาน เขามาเคาะประตู ก็เลยถามว่า เขาบอกว่าเขาสิมาเอารถวัง <laughs> งึดหลาย <laughs> สามีข่อยก็เลยบอกว่า <coughs> เอารถวังจั่งใด เธอบ่ทันได้จ่ายให้ฉันเด้ล่ะ เขาจ่ายให้แล้ว 10,000 ว่าซั่น อ้าว จ่ายให้ผู้ใดว่าซั่น เอาเด้อ เดี๋ยวมีเขามาคุยกัน เขาก็เลยฮู้ว่ากลุ่มมิจฉาชีพ เขาถูกหลอก สวีเดนนี่ล่ะจ้า คนประเทศฟินแลนด์ หลอกเขานั่น สิมาอยู่ประเทศสวีเดน ผู้หญิงคนนี้เพิ่นก็โอนเงินให้เขาเจ้าไป 10,000 อีกผัวเมียคู่หนึ่งก็โทรมาหาสามีฉัน หาสามีข่อย ตัวนั้นก็เกือบโอนให้เขาคือกัน 2,000 เขาก็เลยเข้าไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจ นั่นคือเขาฉลาด เขาก็คิดว่ามันถืกอีหยัง รถบังคือสิถืกแท้ว่าซั่น ผู้ใดเห็นก็แล่นตำใส่ตำใส่ มันบ่แม่น มีคนมิจฉาชีพ คือจั่งจะเอาของลงจะสิขาย มันก็ไปก๊อปปี้ เอาลงขายต่อ จริงๆ มันบ่แม่นเจ้าของ มันบอกชื่อเรียบร้อยเลย เพราะว่า มันมีที่อยู่เรียบร้อย เขาก็เลยเชื่อ อีกสามีคู่หนึ่ง เพิ่นอยู่สตอกโฮล์ม เพิ่นก็เลยไปเช็คเบิ่งในอินเทอร์เน็ต บอกว่า โอ้ รถวังนี่มันบ่แม่นของสามี มันเป็นชื่อของข้อย เป็นคนไทยว่าซั่น เพิ่นก็เลย เขาก็เสิร์ชเบิ่ง มันก็มีอันเบอร์โทรศัพท์อีกเบอร์หนึ่ง เขาก็เลยโทรมาหาสามี มาบอกสู่ฟัง เขาก็เลยถึงบางอ้อ แม่นคนที่ถูกหลอกก็คืออีกผัวเมียมาว่าสิมาเอารถวังนำข่อยเนี่ย ก็ยังว่า เอ้ย มิจฉาชีพมีทุกที่เด้อพี่น้องเอ้ย เสียเงินเปล่าๆ ไปโอนเงินให้เขาแล้ว จักเบอร์หยัง สองสามี คนที่อยู่ ผัวเมียสองสามีภรรยา ที่อยู่สตอกโฮม เพิ่นพยายามโอนเงินให้เขาสามเทื่อ สี่เทื่อ มันบ่เข้ามันบ่ได้ ธนาคารโทรไปบอกเพิ่นว่ามันบ่แม่นเด้อ เจ้าถูกหลอกแล้วเขาว่า ถ้าแม่นเพิ่นโอนได้เพิ่นก็คือสิขึ้นมาเอาคือกันนะเนาะ รถว่างข่อยแหม โอ้ยฝากเตือนทุกคนเด้อ พวกมิจฉาชีพมันหากินทางนี่เดี๋ยวนี้ ทางอินเทอร์เน็ต ก็สร้างว่าโอนเงินให้เขาเจ้าไปก่อนบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ก็ได้ บ่ตรวจสอบให้มันเชื่อให้มันทั่วถึงเนาะ ถ้าแม่นพวกข่อยบ่อยู่บ้านก็ คือสิแม่นเขามาเอาไปเลยเนาะ รถบ้าน มิจฉาชีพมันบอกว่าให้เอาไปเลย ถ้าเจ้าของบ่อยู่บ้านว่าซั่น เพราะว่าจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วมันว่า เบิ่งมัน
Nej. Behöver du ladda din telefon eller?
Nej.
Du har batteri eller?
Ja, jag tror det.
Va?
Jag har tagit video nu.
Jaha.
นี่ล่ะจ้ะ บ่มีผู้ใดฮู้ว่า อิหยังสิเกิดเนาะ คาดบ่ถึง
Nu har jag inget hänglås.
ก่อนเราสิซื้ออีหยังเราก็เช็คเบิ่งดีๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มิจฉาชีพมันหากินง่ายเดี๋ยวนี้ <coughs> มันแม่นของผู้ใดซื้อของผู้ใดอิหยัง ตรวจสอบเบิ่งให้มันคักเด้อก่อนสิซื้ออีหยังเอาเงินให้เขาก็ได้ โอนเงินให้เขาก่อน เมื่อวานเพิ่นก็ได้ แจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจไว้ ผู้หญิงคนนั้นน่าเสียเลย กว่าสิเก็บได้แต่ละหมื่นเนาะมันเป็นปียังเก็บบ่ได้เด้อผู้บางคน ยังบ่มีเงินเก็บเป็นหมื่นเด้ มันหายากเดี๋ยวนี้เงินทองมันหายาก กูสิได้มาแต่ละบาทอุ้ย เหงื่อ แตกน้ำหีน้ำแตก ออกเบิดกว่าสิได้เงินก็ได้ <laughs> บ่ว่าผู้ใดล่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่เมืองนอกอยู่หรือ อยู่เมืองไทย ต่างประเทศ ทำงานคือกัน กว่าจะได้เงินมา แต่ละบาท เหงื่อแตกเหงื่อแตน ลำบากลำบากกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครสบาย ถ้าไม่มีงานทำอยู่ที่เมืองนอกแย่ ลำบากแน่นอน ไหนสิทางบ้านแน่ไหนสินั่นนี่นี่แน่เนาะ ผู้บางคนอาจจะคิดว่า มาอยู่เมืองนอกแล้วสบายเงินทองบ่อึดบ่อยาก ไปหาเก็บน้ำใบไม้นำป่าบ่ มาครับกินข้าวนำกัน
Ja. Oj.
กินข้าวแซ่บหลายปานไหลลงมาจ้ะปล่อยลงจาง <coughs> ไหลลงลิดลิด แซ่บโพดโพกินกับป่นกินยามใดก็แซ่บ บรรยากาศดีดีมื้อนี้ลมพัดวีวี เอาอีกไหมไก่ เห็นบ่
Men ta igen.
เบียน กินยากพ่อใหญ่อันนี้ ก็บอกกินคือบ้านคือเมืองเขาแหน่ บางคนเขาเห็นไก่จังซี้เขาเอ้ยเขาแสบสีกินว่าซั่นอันนี้นะนั่งเบิ่งกันเฉย เขากล่องบักใหญ่นึงก็สิเบิด เกือบเบิดเลย ไก่ย่างโรงงานข่อยเด้อ กูนโฟเกนซิกลิง ไก่กูนโฟเกน โรงงานที่ข่อยเฮ็ดนั่นล่ะสายงานที่ข่อยเฮ็ด ไก่หมัก ส่งทั่วประเทศ Pappa, jag vill ha pappa.
Mm.
แม่ นี่ป่นปลาซาบะ แซ่บแซ่บ เนื้อมันหวานปลาซาบะ จังใดก็ฝากคลิปนี้ไว้นำในเด้อจ้ะเด้อฝากคติเตือนใจ ทุกคนผู้ใดสิมา กินข้าวไปนำเว้าไปนำ ผู้ใดมักซื้อของทางอินเทอร์เน็ตให้เบิ่งดีๆ ตรวจสอบให้มันรอบคอบ ให้มันดีๆว่าใครเป็นเจ้าของ ว่าเขามีพื้นเพไหม จังค่อยโอนเงินให้เขา มิฉะนั้นจะโดนมิจฉาชีพ <coughs> พวกถือโอกาสจังหวะ พอคนก็ตกงานหลายเนาะ มาเฟียมีทุกหม่อง โปรดระวังกันด้วยนะคะ ครับ <laughs> จังไดก็ฝากคลิปนี้ไว้นำในเด้อจ้ะเด้อเมียฝรั่ง in สวีเดน สวัสดีค่ะ